สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้เราได้เป็นคอหมูย่างมา ก็เลยนึกอยากอะไรแบบแซ่บๆ แล้วก็จะเอาไปอบย่างแบบอบกันนะคะ คอหมูย่างแบบฉ่ำๆเลย วัตถุดิบของเราก็มีคอหมูย่างนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสนะจ๊ะ คลิปนี้จะไปเร็วหน่อยนะ ค่ะ ปรุงรสด้วยรสดีค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะหมักเขาก่อนนะคะ พริกค่ะ เป็นพริกป่น 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย สูตรนี้แซ่บมากเลยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเหลืองค่ะ เราก็กะๆเอานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็จะคลุกเคล้าเขานะคะ ให้เข้ากันดี เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สูตรนี้หอมอร่อยนะคะ แล้วก็มีความแซ่บ มีความเผ็ดพอดีของพริกป่นเราอะค่ะ มีความนัว ความ smooth ของลิ้นอรรถรสด้วยรสดีนะจ๊ะ อุปกรณ์ไม่ยากเลยนะจ๊ะ วัตถุดิบอุปกรณ์เราไม่ยากเลย ในครัวเรามีทุกบ้าน เชื่อว่ามีทุกบ้านจริงๆค่ะ ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จนเขาได้ที่ พักไว้ 5 นาที เราจะไปพักไว้ในตู้เย็นก็ได้ หรือเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ ประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วนำเขาเข้าเตาอบจ้ะ สูตรนี้เป็นแกะสูตรทางลัดนะจ๊ะ วิดีโอของเรานะคะ คลิปของเราจะเป็นสูตรที่แกะแล้วนะคะ สูตรแกะแล้วทำแบบง่ายๆ ทำกินเอง ทำทานเองนะคะ ก็จะมีพากย์เสียงภาษาอีสาน ภาษาไทยนะคะ ควบคู่กันไปเด้อ จะไม่ใช่แบบสูตรเป๊ะๆ สำเนียงออกเสียงเป๊ะๆเลยนะคะ เนื่องจากผู้พากย์เองเป็นคนจังหวัดอุดรค่ะ เป็นคนอีสานเนาะ เนื้อแท้เป็นคนอีสาน ทีนี้ก็ จะใช้ภาษาอีสานเป็นภาษาหลักนะคะ จะไม่ค่อยถนัดกับภาษากลางเท่าไหร่แต่คุยได้ <laughs> คุยได้นะจ๊ะ จะชอบไปทางภาษาบ้านเกิดมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตอนอบกันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ นำคอหมูของเรานะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย วางลงไปเลย เนื่องจากฝนตกนะคะ แล้วทีนี้เราไม่ใช้เป็นเตาถ่านนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลย เราก็จัดเขาให้เข้าที่นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ ปิดฝาแล้วนะคะ เราก็มาทำการเปิดหม้อกันได้เลย สัก 40 นะคะ เพราะว่าเราต้องกลับด้านเขาอีกค่ะ ค่ะ ส่วนของน้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะ ก็จะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ เป็นสูตรง่ายๆเลยจ้า เราก็จะใช้เป็น พริกป่นนะคะ ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้ 1 ช้อน 2 ช้อน เราจะใช้เป็น 2 ช้อนด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะใช้ ต้นหอม ผักชีค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จนะคะ เราก็จะโขลกให้เขาละเอียดดีค่ะ โขลกลงไปเลย ค่ะ โขลกประมาณนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ ค่ะ เราจะโขลกประมาณนี้นะคะ ตำประมาณนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ เสร็จนะคะ เราจะใส่เป็น มะกอกของเรานะคะ ไปเลย แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกนะจ๊ะ ยี่ห้อหนึ่ง ใส่ชูรสนะคะ นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยนะคะ ชูรส จะเห็นได้ว่ามีชูรสนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลา นิดนึงนะคะ ผสมให้เขาเข้ากันค่ะ แล้วแต่ชอบนะ จะใส่เยอะใส่น้อยไม่ว่ากันนะจ๊ะ แล้วเราก็ เทลงไปเลยค่ะ เห็นได้ว่ามีชูรสติดอยู่นะ คนให้เข้ากันค่ะ บดๆหน่อย บดบด ก็ตักเสิร์ฟได้เลย อร่อยนะคนดี สูตรนะคะ ช่องจะทำเป็นสูตรที่แกะแล้ว จะไม่ตรงสูตรเหมือนช่องท่านอื่นๆนะคะ เราเน้นทำทานเอง แล้วก็ภาษาที่เราใช้พากย์เสียง จะเป็นภาษาอีสาน แล้วก็เป็นภาษาไทย นะจ๊ะ จะไม่ได้ มีความเขาเรียกอะไรอะ จะไม่ได้มีความที่แบบ พูดชัดหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ น้ำจิ้มของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคอหมูกันได้เลยจ้า ค่ะ แล้วก็กลับด้านแล้วนะคะ ปิดฝาอบอีกประมาณ 10 นาทีก็ได้แล้วค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ได้ที่แล้วนะคะ เราไปจัดจานกันได้เลยจ้า พอดีคำกันได้เลยค่ะ เรามาดูความ สุกนะคะ มาดูความสุกว่าเขาสุกได้ที่หรือยังนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นไปเรื่อยๆก่อนนะ หอมแท้ว่า หอมหอมแท้ว่า คอหมูย่างของเรานะคะ หอมหลาย หอมแห้งค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันได้เลยจ้า จัดกันแบบนี้ค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะโอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆนะเจ้าโอ้โห น่าทานมากค่ะ มาทานกับบีบีนะจ๊ะ